สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวแฟนเพจและชาว YouTube นะคะ วันนี้กลับมาเจอกับน้องเนเน่อีกเช่นเคย กับการรีวิวรถเข้าใหม่นะคะ ซึ่งต้องขอแนะนำเลยรถที่ประหยัดน้ำมันในยุคนี้แล้วขับขี่ง่าย แล้วเวลาไปจอดที่ไหนหรือว่าไปซ่อมอู่นะคะ คันนี้ไม่ต้องเสียเวลาอะไรเยอะแยะมากมาย เพราะว่าอะไรเนี่ยมีกันเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดนะคะ นั่นก็คือ Toyota Hilux Revo 2.4J คันนี้เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเราให้ความพิเศษตรงที่ปกติเนี่ยเขาจะเป็นโฉมโครเมียมแบบคาดๆประมาณสัก4เส้นนะคะ แต่เนี่ยเปลี่ยนเป็นโฉมหน้าร็อคโคเพื่อที่จะให้ดุดันเท่ๆเลย ลูกค้าจะเอาไปตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเนี่ยบอกเลยว่า ขึ้นปี๊ดเลยแหละ เพราะว่าแบรนด์โตโยเนี่ยมันเป็นรถตลาดอยู่แล้ว ซื้อง่ายขายคล่องนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวพามาชมกันเลยว่าสเปครถคันนี้แล้วออปชั่นเขามีอะไรบ้างเข้ามาเลยนะคะสำหรับตัวรถเนี่ยเป็นรถสีบรอนซ์รถเดิมๆจากโรงงาน ซึ่งทุกคลิปเราจะย้ำเลยว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอน เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูรอบคันขออนุญาตเปิดพระเอกตัวจริงให้ดูหน่อยนะคะ ปึ๊บเดี๋ยวจะพามาชมในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างก่อนที่เราจะซื้อรถมือสองเนี่ยอันดับแรกเลยเปิดห้องเครื่องเลยพี่เช็คดูเลยว่าน็อตทุกตัวเนี่ยมีรอยขันหรือว่ารอยแงะงัดอะไรบ้างไหมเช็คดูว่าคานหน้าเป็นคานเดิมๆหรือเปล่านะคะแล้วที่สำคัญที่สุดเลยสติกเกอร์มอก.ที่ขาดไม่ได้นะคะแล้วก็แผ่นเพจนี่เขาจะบอกหมดเลยดูว่ามันตรงกับทาง หน้าเล่มหรือเปล่านะคะถ้าเกิดว่ามันตรงก็สามารถซื้อได้แล้วก่อนออกรถเนี่ยเราเช็ครถให้30รายการฟรีไปเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นหม้อแบตเตอรี่หรือว่าของเหลวต่างๆและที่สำคัญเนี่ยเราถ่ายน้ำมันเครื่องให้กับคุณลูกค้าไปเลย 10,000 กิโลฟรีนะคะรอบแรกนะรอบต่อไปเราให้อีก 10,000 กิโลนั่นก็คือลูกค้ารับไปเลย 20,000 กิโลแบบชิลๆเลยขับไปเข้ามาสบายเลยนะพี่นะ นี่ประมาณนี้ถ้าเกิดว่าอยากได้รถที่ไม่ต้องไปเสียเวลาตรวจขนส่งหรือว่าไปเช็ครถนู่นนี่เองอ่ะก็ให้มาที่เรานะคะที่เดียวเลยเสรีไทยอ่ะก่อนที่จะปิดนี่ แผ่นกันความร้อนตรงห้องเครื่องเนี่ยมีนะอันนี้สำคัญแล้วตัวโตโยต้าตัวนี้เนี่ยนี่คือรอยปั๊มเดิมๆจากโรงงานเลยนะว่ายืนยันได้เลยว่ารถของเราเนี่ยรถเดิมๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าชนหน้ามาแน่นอนนะคะอ่ะเว็บเข้ามาดูในส่วนของล้อกันบ้างตัวล้อเนี่ยก็ล้อเดิมๆนะเป็นล้อกระทะแม็กซีดเดี๋ยวขออนุญาตพาไปชมซีรีส์ยางนิดนึง ตัวซีรีส์ยางเนี่ยเขาจะ 215/65 R16 นั่นก็คือขอบ 16 นิ้ว คือประหยัดน้ำมันน่ะเอาจริงๆ 16 15 16 อะไรประมาณเนี้ยแล้วดอกยางยังแน่นๆ ประหยัดน้ำมันชัวร์แน่นอนนะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับ J พัท J พัทสังเกตง่ายๆเลยถ้าเกิดว่าเป็น J ธรรมดานะคะ รุ่นเริ่มต้นน่ะ กระจกเขาจะครอบเป็นสีดำสีประมาณเนี้ยแต่เนี่ย J พัทเขาจะใส่โครเมียมมาให้เพื่อดูแบบเท่ๆหล่อๆนะคะ ลงตัว โลโก้ก็มีแปะมาให้ไม่ขึ้นสนิมแน่นอน รถทุกคันเนี่ยตรวจดูได้เช็คดูได้ กระจกก็เป็นกระจกเดิมๆจากโตโยต้านี่ มีบอกหมดเลยไม่ว่าจะเป็นตรงกระจกหน้าแล้วก็แคปหลังนะคะ บอกหมดเลย ว่าของเราเนี่ยเดิมๆเดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูนะ พื้นที่มันแคบนิดนึง รถมันจอดเยอะ นะคะ ก็เลยหยิบคันนี้มารีวิวอ่ะ จริงๆอ่ะคือเปิดได้กว้างทั้งสองบานเลยนะ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นก่อนๆเนี่ยเขาจะองศาประมาณเนี่ยเปิดได้แคบมาก แต่เนี่ยเปิดได้กว้างแล้วเหมาะมากอ่ะ คือขึ้นง่ายเอาจริงๆ เหมือนขึ้นง่ายกว่ารถพวกรถเก๋งรถเล็กอะไรอีกนะพอเปิดปุ๊บ ขึ้นมานั่งได้2 ถึง 3 คนอ่ะด้านหลัง แล้วตัวด้านหลังตัวเนี้ยเป็นเบาะหนังด้วย เดี๋ยวให้ดูว่าเป็นเบาะหนังยังไง นี่เช็ดถูทำความสะอาดได้ง่ายเลย อุปกรณ์แม่แรงต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ตรงฝั่งด้านหลังนะคะ ด้านล่างเลย ยกขึ้นมาแล้วก็จะเห็นพวกอุปกรณ์ต่างๆ และสำหรับตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะผ้านะ แต่เขาจะออกแบบดีไซน์มาสวยๆ แบบเหมือนรถแข่งอ่ะ ดูดีนี่ โอบรอบโอบรัดตัวเราได้ดีมากเลยอ่ะน่านั่งนะ นั่งทางไกลก็ไม่เหนื่อยอ่ะ แล้วคอนโซลหน้าเนี่ยเขาจะตกแต่งด้วยคอนโซลสีดำเบาะสีดำหมดเลย เพิ่มความเท่ๆนะคะอ่ะอีกจุดหนึ่งที่สังเกตง่ายๆว่าเป็น J พัทหรือ J ธรรมดา ปุ่มตัวนี้เลย ตัวนี้เป็นปุ่ม Eco Mode Power Mode ถ้าเกิดมีปุ่ม 2 ปุ่มนี้เข้ามาปุ๊บ J พัทเลย นี่เขาใส่ไฮไลท์อะไรตรงนี้ให้ มาพร้อมกับเกียร์ 5 สปีด และที่สำคัญตัวนี้ เลขไมล์50,000 กว่าเท่านั้น รถสวยๆ แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากได้รถ สภาพเกรด A แบบนี้ให้มาที่เราเลย ดึงให้ดูเลย ตะเข็บต่างๆ เม็ดอาร์คต่างๆ มีครบแน่นอนนะจ๊ะพี่จ๋าอ่ะเดี๋ยวพาไปชมด้านหลังนิดนึง <laughs> ปิดไม่ได้ อ่ะปิดปึ๊บมา เดี๋ยวมาชมด้านหลังตัวด้านหลังสติกเกอร์แปะให้ Z Edition นะคะแม็กไลเนอร์มีครบ หูหิ้วมีด้วยกัน 6 จุดใส่มาให้สะดวกสบายเลยเห็นไหม แล้วตัวฝากระโปรงหลังก็เหมือนกัน อยากรู้ว่าโดนชนมาหรือเปล่า เปิดดูได้เลย แล้วก็มายกตรงนี้ขึ้นพี่นี่ซิลิโคนเดิมๆจากโรงงาน อันนี้มันเปิดกว้างไม่ได้นะ รถข้างหลังจอดอยู่ เดี๋ยวโดนเสียค่าปรับ <laughs> นะคะ ก็ไฟเลี้ยวซ้ายขวาใช้งานได้ปกติมือจับโครเมียม ช่วงล่างเนี่ยหนึบแน่นอนหนึบแน่นอนสำหรับแบรนด์ Toyota Revo นะคะไปเดี๋ยวเราไปสรุปสเปคกันเลยดีกว่า สำหรับ Toyota Hilux Revo คันนี้นะคะ ย้ำเลยว่าเป็นเครื่องยนต์ 2.4 J Plus ปี 2017 กับราคา <laughs> ตะก้องคำปี 2017 กับราคา 459,000 บาท มีประวัติสามารถจัดเต็มแบบฟรีดาวน์ล้นๆไปได้เลยนะคะ เอกสารเนี่ยไม่ยุ่งยากแน่นอน ถือแค่บัตรประชาชนใบเดียว และแหล่งที่มาของรายได้แค่นั้น เราแค่ลงไปตรวจสอบ ลูกค้าก็ได้รถเราก็ได้ขายใจแลกใจไงพี่ <laughs> แน่นอนเลย เพราะฉะนั้นอย่าลืมสนใจโทรมาเลยที่เบอร์ 0611758877 นะคะ หรือว่ากดกิด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหรือว่ากดติดตามไว้ได้เลยนะคะ จะพูดอะไรอะ <laughs> ไม่กำลังนึกอยู่ว่าฉันพูดไปถึงไหนแล้ว
กด subscribe ติดตามให้เนเน่ด้วย
แล้วก่อนไปนะ
อ่ะหนึ่งสองสาม
แล้วก่อนไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้น้องเนเน่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ